หมู่หมู่หนึ่งเหลือเกิน
พามาดูนะครับ
หุงข้าวยังไม่สุกอยู่ตอนนี้
เด็กๆทำกับข้าวนะครับ เข้าค่ายลูกเสือกันนะครับ
แม่กินที่ไหนเธอดูข้าวที่เหรอ
ไม่หนูมาจากกับข้าว
ใครพาเธอทอดไข่อย่างนั้น
พี่ครีมพาทำค่ะ ก็ใส่น้ำมัน
ไม่เดี๋ยวมันก็ขึ้นไม่ต้องไปคน เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันสุกเอง
พี่ครีมพาทำค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีจ้า
เอาให้มัน เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันขึ้นไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปอะไร เดี๋ยวมันสุกเองค่ะ
ต้น เต้นอยู่
สวัสดีจ้า ยังไม่สุกเลยลูกนะ
เต้นอยู่ มาแล้วเขาพาไปเบิ่ง รามอันนี้ใส่เต็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวตกลงเธอทำไข่ดาวหรือว่าเธอทำไข่เจียว
ดาวค่ะ
ดาว
ทำไมแก๊สเบาจังอะคะ
ลมมันพัด
เหรอ
สุกแล้วแค่นี้
ลมมันพัดลมมันพัด
ทำเมนูอะไรทำไมไม่ทำต่อเมนูอะไรเนี่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จหรือยัง
ค่ะ
โอเค แล้วนี่ล่ะ
ยำค่ะ
ยำดิบเหรอ
มา
แช่เส้นเตรียมตัวนะคะ โอ้โหนี้
เดี๋ยว
ทอดทอดทอดก็เป็นเลย
อาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จค่อยเอาขนมมาแจกเพื่อนๆนะลูก เอาขนมแจกเพื่อนๆกัน
กินน้ำแน่โอ้ยถอดลูกกว่านั้น
อย่าใส่เยอะขนาดนั้นน้ำมันพอแล้ว
อีนายอย่ายืนไก่เลย
ให้น้ำมันเดือดก่อนก็ได้ลูก
คุณตุ๊กตา อยู่ไหน
ลงไปเลยก็ได้ลงไปเลยก็ได้ คนๆเลย
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
เห็นคุณตุ๊กตาอยู่บ่คุณตุ๊กตาเอาข้อมือคุณปุกกี้เนี่ย
มันเลย
บาดนี่คือตามหลายโคกว่ะ
โอ้ก็ต้องไปซอยด้วยผมไปซอยเก้าอะ
กินเบิร์ดบ่ดันอ๋อ โอเค ขอบคุณมาก
เจตูน
จ้า
ไหนไหนโอ้โห
อยู่ในรถ โอเคคุณปุกกี้
ลูกอะไรเนี่ย
อยู่ในรถอยู่ใน
เอา
แซ่บมาดอกอะ
จับดีๆนะกระทะน่ะ
เออ
เอาทำไมไม่จับข้างข้างขวาอ๋อไม่ถนัดเหรอ
จับข้างหนูถนัดสิลูก
เอาคุณ ว่างลมเนี่ย
จับตะหลิวอ่ะจับข้างถนัด เราถนัดข้างไหนอ่ะ
นั่นไงมันได้อยู่นั่น รอใจเย็นๆนั่นไงมันขึ้นแล้วน่ะ
อากาศหนาวมาก
ไหมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วลูกไปหมด
เจ้าเฝ้า
หมู่เดียวกันใช่ไหมเดียวกันใช่ไหมหมู่เดียวกันใช่ไหม
หมูเดียวกันอะไร
เดียวกันทั้งสองเลยโอ้ย
ไม่มีหมู
จะเป็นหักเป็นไงเอ่อพี่เค้กลูกจะได้กินไหมวันเนี้ย
เจอกันคลิปหน้านะครับ
โอ้ยทอดไข่ก็มาเป็นมาเถอะอะไร
ไม่ยังแตกบืนรถ
เนี่ยแต่ละบัวพลิกเลยค่ะพลิกเลยค่ะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ใหม่แล้ว
พลิกเลย เสร็จแล้วก็พอค่ะ พอแล้วค่ะแค่นั้นก็สุกแล้ว
ได้ ได้กินมโนแนวนั้น
ไม่ได้ค่ะ คนมากมาย
เยี่ยมเบิงเยี่ยมเบิง
เอามือหนึ่งด้วย
โอ้ตำแตงนี่เป็นจะแซ่บแท้
ผู้แต้มมากินตำแตงฟังพีเด้อข้าก็ตำหุงเจ้าอีกผู้ใดตับลูก
พี่นิวค่ะ
โอ้ย
โอ้นี่คือเต็นท์ของเขานะครับ
ไปเดี๋ยวจะพาไป
นี่เลย เด่นอยู่กลางเพื่อนเลยนะครับ
มามาเดี๋ยวไปวะพี่
เปล่านะคะ
เข้าไปเดี๋ยวกูจะพาไปผู้หญิงใครลงไป
เอาเด้ออย่ากินเบิดเด้อ
ไม่ได้ให้ลงไปนะ
เจอคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ยาวแล้วนะครับ
มาเร็วผู้แตงผู้แตงเข้าไปดู.